คุณผู้ชมคะหากเราจะพูดถึงศัลยกรรมยกกระชับผิวหน้านะคะแน่นอนผู้หญิงส่วนใหญ่ค่ะ มักจะคิดถึงการฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์นะคะเป็นอันดับต้นๆ เพราะ สอง วิธีนี้เรียกได้ว่ายอดนิยมมากค่ะทำให้ผู้หญิงหลายคนเนี่ยริ้วรอยบนใบหน้าหายไปแล้วผิวเนี่ยก็ตึงอย่างไม่น่าเชื่อ แบบนี้ฉีดยังไงบ้าง ผลข้างเคียงเป็นอย่างไรทำความรู้จักกันค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับคนที่แบบรู้จักกันดีอยู่แล้วก็อาจจะมาทำความเข้าใจให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใครที่บอกว่าอุ๊ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันคืออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับและแขกรับเชิญของเราครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและผิวพรรณครับพี่หมอจัดครับนายแพทย์ชนทวัฒน์สุวรรณปิยศิริครับสวัสดีครับ
อ่า ค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอจ๊าดคะเราคุยไปแล้วมีโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งตัวโบท็อกซ์นี่จริงๆมันคืออะไรคะ
ครับ คือโบท็อกซ์จริงๆเป็นชื่อการค้า
อือหือ
นะครับ ชื่อจริงเต็มมันคือ botulinum toxin
ค่ะ
นะครับ
โบท็อกคือชื่อแบรนด์นี่เหรอครับอ๋อชื่อยี่ห้อว่างั้น
ชื่อแบรนด์ชื่อการค้าแต่คราวนี้บริษัทแรกที่มีไอสารตัวนี้ขาย มันชื่อว่าโบท็อกซ์เขาตั้งชื่อของเขาว่าโบท็อกซ์
อ๋อเขาก็เลยจดจำคำนี้ไว้
ใช่ครับเพราะจริงๆโบท็อกซ์นี่ก็คือชื่อการค้าแต่จริงๆคือ
อืม
botulinum toxin
เอาแต่ถ้าเรียกงั้นก็ยาวนะ
เออใช่
เออยาวเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอีกหลายแบรนด์นะของเกาหลีของเยอรมันของยุโรป
อ่า
เออ
ของจีนอะไรพวกนี้ก็มีอีก
ฮะ
ค่ะแล้ว
อ๋อ
นะครับ
คุณสมบัติของโบท็อกซ์
จริงๆมันคือมันคือสารพิษนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าโบท็อกซ์นี่คือสารพิษที่สกัดมาจากแบคทีเรีย
อืม
อืม
คือมันจะมีคงเคยได้ยินข่าวว่าคนกินหน่อไม้ปี๊บแล้วเป็นอัมพาตตาย
อ่าฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็เพราะสารพิษตัวนี้ เพราะฉะนั้นกินสารสารพิษตัวนี้ทำให้กล้ามเนื้อมันมันไม่ทำงานเป็นอัมพาต
เอ้า ครับ
อืม
อันนี้เจอแต่สมัยนโปเลียนแล้ว
อือหือ
นะครับ กินไส้กรอก
ค่ะ
ไส้กรอกมันคงเก็บไว้นานแล้วก็ตายหายใจไม่ได้ตาย เพราะว่าไอสารพิษตัวนี้ทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมมันไม่ทำงาน หายใจไม่ได้
อืม
อืม
คราวนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเอาสารพิษอันนี้ปริมาณเล็กน้อยเนี่ย
ค่ะ
มาทำให้กล้ามเนื้อเฉพาะส่วนไม่ทำงานเนี่ย
อืม
รอยย่นน่าจะดีขึ้น เพราะว่ารอยย่นบางที่เนี่ยอย่างเช่นบริเวณหน้าผากเนี่ยมันเกิดจากเลิกเลิกคิ้ว
ค่ะ
เลิกคิ้วมากๆเนี่ยมันจะเป็นริ้วที่เป็น
อืม แสดง
เป็น
อ่า
อารมณ์สีหน้า
รอย
ใช่
มาตลอด
หางตาหรือเรียกว่าตีนกาเกิดจากยิ้มเยอะอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบล็อกหรือยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้เนี่ยริ้วรอยน่าจะดีขึ้น
ให้มันแบบว่าเหมือนตึงขึ้น
อืม
ใช่ฮะ
อือหือครับ
เมื่อก่อนเคยมีที่เราคุยกันนานแล้วไอ้ครีมพิษงูคุณเอิร์ธจำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ก็ใช้หลักการเนี่ยแต่ตอนหลังมันคงมันคงมันเลิกไปเพราะคนคงกลัวมั้ง
น่ากลัวไปหน่อย
เอามันชื่อมันเลยค่ะ
นึกว่าจะเอามาทาก็ขยะแขยงแล้วฮะ
ครับผมนะครับมันมันเอามาใช้ทำอะไรได้บ้างครับโบท็อกซ์หลายคนจะมองว่ามีตีนกาตะกี้เราคุยกันแล้วล่ะ
อืม อืม อ่า
อืม
รอยที่คิ้ว
คิ้ว
ฮะ
หน้าผาก
คือจริงๆมันใช้ในการรักษาได้
อือหือ
นะครับอย่างเช่นบางคนมีเหงื่อออกเยอะที่ตามมือตามเท้าตามรักแร้จนกระทั่งเสียความมั่นใจเสียบุคลิกภาพ
อืม ค่ะ อืม
ก็ใช้โบท็อกซ์เนี่ยฉีดไปได้เพื่อลดการหลั่งเหงื่อ
อ๋อไม่
อ๋อ
นะครับ
งั้นจักแร้เปียกเนี่ย
คุณสมบัติอีกด้านหนึ่ง
อ่าใช่คนไข้บางคนหมอทางเดินอาหารเขาใช้เยอะเช่นมีการผิดปกติของกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณทวารหนัก
ค่ะ
อือหือ
อืม
ก็ฉีดโบท็อกซ์ไปเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นได้
อื
เออเพราะ
อืม
ม
ฉะนั้นมันใช้ในการรักษาได้เยอะแยะ
อันนี้ถ้าใช้อย่างถูกต้อง
ใช่
ตาม
อ่า
ครับ
หลักคือเอามาแก้ไขแต่ถ้าใช้ผิดก็อาจจะมีผลข้างเคียง
ใช่ครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเราเนี่ยผมงงมากเลย
ค่ะ
โบท็อกซ์หรือสารพวกนี้มันมีขายได้ตามอินเทอร์เน็ต
เออ
เออแล้วก็บอกวิธีฉีดด้วย
คือฉีดเองเงี้ย
ฉีดเองเหรอ
เออฉีดเองใช่งงใช่ไหมล่ะ
โอ้ยน่ากลัวนะ
อ่ะแล้วแล้วถ้าฉีดเองคนไปฉีดคือไงมันต้องระวังยังไงอะ
เออ คือต้องเข้าใจว่าในตำแหน่งที่จะฉีดโบท็อกซ์เนี่ยโอเคการฉีดเนี่ยมันไม่ยากหรอกจิ้มเข็มไปแล้วเดินยาใครก็ทำได้แต่คราวนี้ตำแหน่งล่ะเพราะกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดมาก
อ่า ใช่
ถ้าฉีดถูกตำแหน่งก็จะได้ผลที่ต้องการคือริ้วรอยหายไปแต่ถ้าฉีดผิดตำแหน่ง
อืม
อืม
ใช้ยาเยอะเกินไปทิ่มเข็มลึกเกินไปวางหัวเข็มผิดตำแหน่งเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้อันนี้เป็นรูปกล้ามเนื้อที่หน้าเห็นไหมฮะมันมันยิบย่อยขนาด
อืม โอ้ย เออ
นั่นก็คือจริงๆต้อง
ไหน
ละเอียดมาก
อาศัยความเชี่ยวชาญของคุณหมอที่ร่ำเรียนมา
ใช่
ใช่ฮะ
ว่าอะไรมีอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้อตรงไหนที่มันจะมีผลโยงไปตรงไหนเพราะไม่งั้นก็อาจจะมีบ้านเราก็เคยมีเป็นข่าวแบบว่าหนังตา
อืม
ฉีดแล้วหนังตาตกอะไรพวกนี้คือไม่ใช่ว่าเห็นรอยย่นตรง
ตกหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ไหนแล้วจิ้มเข็มไปตรงนั้นไม่ใช่
ค่ะ
อืม
บางทีรอยย่นอยู่ตรงหน้าผากเนี่ยแต่ต้องจิ้มเข็มเหนือรอยย่นไป
เท่าไหร่เท่าไหร่อีกเออ
ก็มีใช่ฮะบางทีจะยกคิ้วต้องฉีดอะไรพวกนี้
ผลผลข้างเคียงอื่นยังมีอะไรอีกบ้างครับอย่างเช่นหนังตาตกอันนี้เป็นคิ้วหรือดวงตาบอดบางทีทำให้เห็นภาพซ้อนได้เหมือนกัน
โอ้ย
เออใช่คือบางทีถ้าสมมติฉีดฉีดเข้ากระบอกตาฉีดเข้าใกล้เกินไปเนี่ยยามันเข้าไปในกระบอกตาเกิดเห็นภาพ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซ้อนได้
โอ้
โอ้
นะครับอันนี้เป็นหนังตาตกข้างซ้าย
โห คือฉีดแล้ว
นะครับข้างซ้ายของ
อืม
หนังตามันใช่เพราะตาเขาไม่เท่ากัน
คนไข้ใช่ฮะ ใช่ฉีดบริเวณตรงหน้าผากนะครับแล้วคราวนี้กันยาไม่ดียามันไหลลงข้างล่าง
ค่ะ อ่า
ไปโดนเปลือกตานะครับไอ้ก็เกิดหนังตาตกได้
งี้ถ้าฉีดส่วน้อื่นใบหน้าก็อาจจะผิดรูปได้
โอ
ใช่ครับเจอบางคนฉีดไปแล้วยิ้มได้ไม่เท่ากัน บางคนฉีดแล้วออกเสียงคือปกติแต่ถ้า
อีกข้างหนึ่งตึง <laughs>
อ๋ออ๋อปะ
ออกเสียงพอวออะไรพวกนี้จะลำบาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฮะแล้ว
อ๋อ
ก็คือศีรษะ
ก็คือผลข้างเคียงก็นอกจากถ้าฉีดผิดตำแหน่งเกิดหนังตาตกเกิดหน้าไม่เท่ากันแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ไอ้เรื่องจิ้มผิดตำแหน่งหรือว่าจิ้มไปโดนเส้นเลือดอาจจะมีเรื่องเขียวช้ำอันนั้นคงเลี่ยงยากนะครับเพราะบางทีเส้นเลือดอยู่ใต้ผิวหนังเราไม่เห็น
อ๋อ แต่แต่หมอ
อืม
นะครับ
บอกว่าทำให้ปวดหัวได้ด้วยนะครับ
คือโบท็อกซ์เนี่ยถ้าเราฉีดอันนี้ผมไม่อยากไม่อยากเรียกว่าเป็นผลข้างเคียงร้ายแรงบางทีมันเจอได้อย่าง
ค่ะ
อือหือ
ฉีดบริเวณหน้าผากเนี่ยถ้าฉีดเยอะๆคนไข้บางคนปวดหัวได้
อืม ค่ะ
จากการที่บางทีกล้ามเนื้ออยู่ลึกเราต้องจิ้มเข็มไปให้โดนกล้ามเนื้อก็มีการปวดศีรษะได้
อืม
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ไม่ไม่ซีเรีย
อืม
ค่ะแต่จริงๆไอ้พวกที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายเรานานไหมคะ
สนะครับ โบท็อกซ์จะอยู่ประมาณ สี่ถึงหก เดือนขึ้นกับปริมาณยาที่ใช้ขึ้นกับความลึกความตื้นที่ฉีด อย่างเช่นคนไข้บางคนกลัวเจ็บบอกคุณหมออย่าฉีดลึกก็ฉีดตื้นๆฉีดเหนือชั้นกล้ามเนื้อไปนิดหนึ่งพวกนี้จะก็ไม่เจ็บมากนะแต่โบท็อกซ์จะอยู่ไม่นาน
อืม ค่ะ อืม เอาแล้วอย่างนี้ถ้าคนบอกว่าอยากให้อยู่นานๆก็ฉีดเยอะหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ามันจะมีปริมาณกำหนดว่าเช่นหน้าผากฉีดได้กี่ unit นะครับอะไรพวกนี้มันจะมีกำหนดอยู่แล้ว
อืม ที่ชัดเจนอยู่
อืม
นะครับใช่
แล้ว
ครับผมนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เอาไปที่ฟิลเลอร์บ้างดีกว่า
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์มันแบบชื่อมันก็บอกแล้วว่าเติมเต็มอ่ะ
อืม
อ่าฮะสารเติมเต็มคือโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์เนี่ยมันเลือกใช้ต่างกันเช่นโบท็อกซ์เราดูก่อนว่ายกตัวอย่างง่ายๆคือรอยย่นหน้าผาก
ครับ
ค่ะ
อือหือ
นะครับถ้าเราอยู่เฉยๆไม่มีรอยย่นแต่ถ้าเราเลิกคิ้วแล้วมีรอยย่นแปลว่ารอยย่นอันนั้นเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวที่จะใช้ได้คือโบท็อกซ์
อ๋อ
อืม
เพราะโบท็อกซ์มันลดการทำงานของกล้ามเนื้อ
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าสมมุติว่ารอยย่นอันนี้คนไข้อยู่เฉยๆก็มีรอยเขายังไม่ได้แสดงสีหน้าก็เกิดร่องขึ้นมาแล้ว
มีรอยแล้วอืม
นะครับ รอยย่นอันเนี้ยนะครับมันใช้โบท็อกซ์อาจจะไม่ได้คลายเต็มที่เพราะว่าเขาไม่ได้แสดงสีหน้าเขาไม่ได้มีการหดตัวกล้ามเนื้อรอยย่นก็ยังมีเพราะฉะนั้นรอยย่นอันนี้เกิดตามธรรมชาติของหน้าเขาก็เติมฟิลเลอร์ไปเพื่อให้เติมเต็มขึ้นมา
อืม
อืมมันมีหลายแบบด้วยเหรอครับฟิลเลอร์
อ๋อ
ใช่ครับคือฟิลเลอร์จริงๆเนี่ยถ้าแบ่งตามหลักเนี่ยมันแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคือพวกอยู่ถาวร
ค่ะ
ครับ
อันที่สองคือไม่ถาวร
ครับ
อืม
นะครับฟิลเลอร์ที่อยู่ถาวรก็คืออย่างเช่นตัวที่สองที่เราพูดคือซิลิโคนและพาราฟินพาราฟินนี่จริงๆเขาห้ามเพราะมันมี
ค่ะ
อ่าฮะ
ปัญหาเยอะ
อืม
นะครับอย่างเช่นบางคนไปฉีดที่เขาเรียกฉีดเสริมปืนใหญ่อะ
อ่าฮะ
พูดง่ายๆแล้วมันเน่า
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
นะครับบางทีมันไหลย้อย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมฮะเอ่อแล้วก็แต่ถ้าซิลิโคนเนี่ยซิลิโคนถ้าอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญจริงๆนี่มันมันฉีดแล้วมันสวยเลยนะ
อืม
แล้วก็อยู่ได้นาน นะครับอันนี้ตามเมืองนอกจะใช้เยอะแต่เมืองไทยไม่ค่อยมีเพราะบางทีใช้ซิลิโคนคุณภาพต่ำบางทีฉีดผิดตำแหน่งบางทีซิลิโคนไม่ดีมันไหลย้อยอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นแก้ไม่ได้ด้วยเหรอ
ก็ต้องมาเอาออก
อ๋อ
นะครับบางคนฉีดแก้มจะให้แก้มเติมเติม volume ที่แก้มฉีดไปฉีดมามันย้อยมาที่คาง
โอ้โย
เออใช่ครับถ้าซิลิโคนคุณภาพไม่ดี
อ๋อ
แล้วแล้วถ้าแบบที่อย่างนี้มีข้อหนึ่งข้อสามที่สลายได้
อ่าเพราะนั้นในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ประเภทที่สอง
ครับ
ค่ะ
คือไม่ถาวรไม่ถาวรก็แบ่งอีกว่าประเภทแรกอยู่ได้สี่เดือน
อืม
อืม
ประเภทที่สองอยู่หกเดือนขึ้นประเภทที่สามอยู่ห้าปีขึ้น
อืม โอ้
โอ้
เออก็มีไอ้สี่เดือนเนี่ยเป็นอันที่เราเคยได้ยินมานานแล้วคือคอลลาเจน
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยเป็นอันที่อยู่สั้นสุด
อืม
นะครับแต่เป็นอันที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด
อืม
นะครับอันที่สองคือพวกหกเดือนขึ้นไปอันนี้เป็นอันที่ใช้บ่อยที่เรียกว่าพวก
อืม อืม
hyaluronic acid หรือ เอชเอ
ค่ะ
ประเภทที่สามก็คือพวกห้าปีขึ้นก็
อืม
อ๋อ
เป็นสารอีกประเภทหนึ่ง
ค่ะแล้วทีนี้เรื่องของผลข้างเคียงของไอตัวฟิลเลอร์ล่ะคะ
นะครับ ฟิลเลอร์นี่น่ากลัวตรงที่ถ้าฉีดเยอะเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาคืออย่าลืมว่าบริเวณนั้นใบหน้ามีเส้นเลือดอยู่ฉีดเยอะเกินไปเนี่ยฟิลเลอร์ไปเบียดเส้นเลือดเกิดเนื้อเน่าเนื้อตายได้
อืม
โอ้โห
อย่างรูปที่เมื่อกี้ตรงร่องแก้มจะมีอันนึงนะครับที่ผ่านไปแล้วคือจะมีสะเก็ดตรงนั้นตรงนั้นคือฉีดฟิลเลอร์แล้วมีการเบียดเส้นเลือดตรงนี้ร่วม
อืม
ค่ะ
กับมีการติดเชื้อเนี่ยเห็นไหมฮะ
อ๋ออันนี้เหรอ
เออใช่ก็มีการอักเสบมีการติดเชื้อได้
เห็นบอกว่าลามได้ถึงมะเร็งเลยเหรอครับ
คือเขาไม่แน่ใจว่าฟิลเลอร์บางอย่างในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นสารก่อมะเร็งหรือเปล่า เออครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นก็ต้องระวัง
เพราะฉะนั้นอ่ะปิดท้ายครับคุณหมอฝากดีกว่าเพราะณปัจจุบันนี้กำลังฮิตมากและฮิตโดยวัยที่ลดลงเรื่อยๆวิจารณญาณในการเข้าไปฉีดเข้าไปหาคือเออาก็แบบเพื่อนทำหรือฉันอยากจะสวยอยากจะหล่อบ้างก็ทำกันใหญ่เลย
ค่ะ อืม ใช่ อืม
ต้องปรึกษาแพทย์นะครับแล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะได้เลือกดีไซน์ถูกนะครับที่สำคัญอย่าไปซื้อฉีดเองมัน
ค่ะ อืม
อืม
ใช่
ซื้อได้แต่ว่าอย่าไปทำ
ครับผมนะครับ
นะครับ
อืม
อันตรายอย่างยิ่งครับผมนะครับผลที่ได้มันจะไม่คุ้มเสียจริงๆวันนี้ขอบคุณมากครับพี่หมอครับ
ถูกต้อง ค่ะขอบคุณค่ะก็อย่างที่พี่หมอนะคะพูดไว้ทำอะไรเนี่ยเราควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะตัดสินใจเองได้ค่ะแต่ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมด้วยก็ดีนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาเล่นเกมกันค่ะ
ดีครับ